โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Stone Age Begins นะฮะหรือว่าเกมไดโนเสาร์นั่นเองนะฮะก็ ขอต้อนรับทุกคนนะครับ ก็ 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 ก็อะไรดีล่ะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ หลังจากที่ผมปล่อยคลิปไปคลิปหนึ่งนะฮะ ก็ตอนนี้ผมเลเวลก็เยอะจังเลยนะอือตอนนี้ผมเลเวลสามสิบสาม เลเวลสามสิบสามแล้วก็มีไดโนเสาร์เพิ่มขึ้นมาก็เยอะพอประมาณนะฮะ อ่าก็มีน้องคนหนึงนะคอมเมนต์มาว่าเออให้เลือกแกะนะครับผมก็ได้เลือกแกะมาที่จริงตอนแรกๆผมไม่ได้เลือกแกะหรอกผมเลือกตัวนี้มาก่อนนะผมก็ได้มาอีกเยอะเลยพวกไข่ เลือกเลือกไดโนเสาร์ตำนานนะผมก็เลยเอาเป็นแกะมาด้วยเพราะว่าแกะก็สำคัญนะปัจจุบันนะแต่แรกๆพยายามไม่ต้องเลือกแกะก็ได้เพราะว่าแกะมันไม่มี damage มันไม่สามารถผ่านด่านเราได้นะก็พยายามแบบไปเลเวลเยอะก่อนค่อยเลือกแกะก็ได้เพราะว่าสังเวียนมันยังไม่เปิดไงถ้าเปิดสังเวียนเปิดอย่างเงี้ยเราเราต้องต่อสู้อย่างเงี้ยเราต้องต่อสู้กับคนเก่งๆหรือว่าไดโนเสาร์เก่งๆเนี่ยเราก็เลือกแกะมาครับโอเคเอาว่าเรามาเล่นกันดีกว่านะเปิดคลิปอะไรสามนาทีนะครับโอเคไปครับ ตอนนี้เราอยู่บททรหดนะบทผจญภัยผมเล่นหมดแล้วนะฮะถ้าอยากให้เล่นอยากให้กลับไปเล่นอ่าบทผจญภัยเนี่ยผมก็จะกลับไปนะถ้าใครอยากให้กลับไปเล่นเผื่อมันจะได้ได้สนุกสนานครับก็คอมเมนต์มาได้ครับผม เหมือนกูจะพูดมากนะ <laughs> โอเคครับ ไปฮะ อันนี้นี่ครับนี่รหัสเก่าผมนะตัวนี้เลย มันจะกดไม่ได้นะ กดไม่ได้นะนี่รหัสเก่าอันที่สองนะเห็นไหมอันที่สองนะรหัสเก่าผมแต่ว่า น้องคนนึงเขาเปลี่ยนชื่อไปแล้วเพราะผมให้น้องคนนึงเขาไปนะไม่รู้ว่าเขา อ่ายังอยู่ช่องผมหรือเปล่าแต่ว่าที่แน่ๆเขาไม่เล่นแล้วนะฮะผมก็เลยเข้าไปเช็คบ้างมีการหาข้อมูลความระดับสูงอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆครับโอเคครับ <laughs> โอเคครับ ไม่รู้ว่าเสียงอ่ามันโอเคหรือเปล่านะเพราะว่าผมอันนี้เพิ่งเพิ่งลองเป็นครั้งแรกเลยนะ โอเคครับผม อันนี้เราต้องป้องกันอ่าแกะไปก่อนแล้วกันนะ มันตีแรงนะ ไปครับเซตสองฮะ ปัวปัวครับตายหมดหรือเปล่าตายหมดครับผม โอเคต่อยต่อยครับต่อยเรียบร้อยไดโนเสาร์ผมตายไปหนึ่งตัวขนาดเนี่ยขนาดคิดดู คิดดูแค่ด่านทรหดด่านที่สี่นะฮะ โอ้โห คือถ้าเป็นด่านสุดท้ายของด่านทรหดด่านที่สิบโอ้ด่านที่แปดของด่านทรหดคิดดูมันจะโหดขนาดไหน ซึ่งไดโนเสาร์เซตนี้ไม่น่าจะเอาลงแต่ก็อาจจะสูสีนะฮะ ผมก็ไม่แน่เหมือนกันโอเคเป็นตัวนี้นะ เออมันจะได้เริ่มก่อนตลอดเลยแล้วก็พยายาม นี่นะป้องกันแกะนะฮะ แล้วก็ใช้เป็นท่าบอลนะไม่ใช้ดีกว่า โอเคผมได้เริ่มก่อนโอเคหมดหรือเปล่า หมดนะฮะเหลือหนึ่งตัวโอเคไม่คุ้มเลยจริงๆผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่นึกว่ามันจะแบบไม่หลบไม่หลบไม่ลงไม่หลบอะไรเลยนะ ไม่คุ้มนะที่เราใช้ม้าไปเมื่อกี้นะฮะ ม้าตอนนี้ก็ถือว่าโกงนะเพราะเวลามันชาร์จ skill มันจะดูดเวลาเขามีเกาะอ่าเกาะอะไรก็ตามไม่รู้แต่ว่าถ้าเป็นเกาะอมตะมันจะดูดมาหาตัวเองนะครับแล้วเขาก็จะไม่มีเกาะนะฮะ โอเคครับผม ก็ป้องกันอันนี้ไปแล้วก็ใช้ตัวนี้ ม้าก็ถ้าไม่มีประโยชน์ก็ผมก็คิดว่าป้องกันไปดีกว่าจะได้กันตายด้วยเพราะว่าปกติส่วนมากมันจะไม่ให้ไดโนเสาร์ตายถึงสองตัวนะแต่อันนี้ก็ ตายน้อยกว่าหนึ่งตัวก็คือยังไงวะเนี่ย ก็คือถ้าตายเกินสองตัวมันก็จะไม่ให้ผ่านเห็นไหมไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยโอเคครับผม กดครับ โอเค เอ้าไอ้ตัวนี้ผมเอ้าไอ้ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้หรอเอาจริงด้วยอุ้ยตาย ไม่เป็นไรน่าจะตายอยู่ผมว่าโอเคตายครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันสุดยอดไงคือจิงโจ้ผมคือโหดจัดประหลัดบอกเลย ไม่ฟังครับขี้เกียจฟัง ไปโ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 ปครับ เยอะมากครับขนาดขนาดกดข้ามยังนานขนาดนี้คิดดู โอเคครับ อ่าสัตว์ล้ำค่าก็ต้องเล่นอีกครั้งหนึ่งแต่ผมจะไม่เล่นนะก็พูดไปแล้วนะ หรือหรือยังไม่พูดวะ <laughs> ไปฮะด่านแรกครับเปิดคลิปก็ห้านาทีนะมาเล่นตอนที่ห้าประมาณเกือบห้านาทีนะฮะ มาเข้าเกมมาเข้าเล่นเนี่ยมามาต่อสู้นะฮะ ด่านที่สิบเนี่ยตอนนี้ก็มีอยู่สองด่านที่เรายังไม่เป็นสี่ดาวนะก็ คือผมลืมเอาธาตุเดียวกันไปนะสามธาตุนะสามธาตุต้องเอาไดโนเสาร์ธาตุเดียวกันนะไปสามตัวไม่ใช่สามธาตุดิแล้วก็ตัวนี้มาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะผ่านแล้วนะฮะไม่มีปัญหา ไอตัวนี้เล่นน่าจะเล่นสองครั้งไม่ใช่อ๋อโฟบี้น่าจะเป็นตัวนี้อ่า อันนี้ไม่ให้เล่นอ่าเข้าถ้ำมายาแปดสิบครั้งนะครับ ผ่านถ้ำมายาแปดสิบครั้งตอนนี้ผมเข้าหกสิบครั้งแล้วนะฮะ โอเคก็ไม่น่าอันนี้ก็ ไม่น่าจะมีปัญหานะค่อยไปเล่นก็ได้ถ้ำมายานะมันก็จะได้ตัวอ่าตัวนี้มานะ โอเคไปฮะ อันนี้มันมีให้มีอะไรบ้างมีอ่าแล้วก็นอกจากนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะโอเคครับผมไปครับ โอเคครับผมไปครับ อืมอืมอืม โอเคทีมเขาก็มีธาตุใบไม้หมดนะแล้วก็ ป้องกันไปก่อนแล้วกัน ตัวที่ไม่ต้องป้องกันก็ต้องตัวต้องเป็นตัวนี้แหละ จัดไปฮะ โจว่าไงจังหวะนี้โจมตีเข้ามา นี่ได้ใจโจมตีสองครั้งนะ โอเคก็อาจจะพูดเบานิดนึงนะ เพิ่มเลือดไปฮะ ตัวแกะนี่ต้องมีจริงๆนะตัวแกะสำคัญมากนะ โอเค ใช้เป็นในตัว ตัวนี้ดีกว่านะฮะโอเค น่าจะโดนแค่ทุกตัวน่าจะโดนแค่สองดอกน่าจะตายเลยนะ ตายหมดฮะ เรียบร้อยกระเด็นกระเด็นกระดอนอ่าเกิดใหม่ ตอนนี้มี skill เกิดใหม่เท่อยู่นะผมว่าเอาเรื่องอยู่ ตายไปซะ โป๊กเอาหัวโขก นี่เนี่ย ตอนนี้ยังถามว่าชิวๆไหมยังไม่ชิวนะเอาจริงๆตอนนี้ผมกดเล่น auto ไม่ได้เลยนะ พอผมแบบกดเล่น auto ในไดโนเสาร์แบบโดนตีตายตลอดเลยนะฮะ โอเคฮะ อันนี้ป้องกันป้องกันแล้วก็อันนี้ไม่ต้องป้องกัน จริงๆไม่ต้องป้องกันหรอกเราใช้เป็น skill ไปเลยแล้วกันนะ ไป บวกหายหมดหรือเปล่าไม่หมดนะเหลือตัวนึงโอเคเกิดใหม่ตัวนึงนะฮะ จิงโจ้เก็บงานเนี่ย จิงโจ้เราเกิดใหม่หรือเปล่า เกิดใหม่ฮะคืนชีพครับ เพิ่มแม่นยำครับ เป็นหินไปฮะ นี่นะ เพียงพ่นไฟใส่ครับลูกไฟฮะ ไปฮะไปต่อ หัวหน้าเป็นจออีแค่นะครับจระเข้จระเข้ โอเคแล้วก็ ใช้ได้ดี เดี๋ยวผมจะลองเอาม้ามาลบเกาะไอ้หัวหน้าดูนะว่ามันจะลบได้หรือเปล่านะ โอเคเอาตัวนี้เลยฮะแล้วก็ไอ้นี่ ป้องกันจิงโจ้ไม่ต้องป้องกันหรอกมั้งเนาะ โอเคไปฮะ ดูครับมันจะลบเกาะไอ้ทีมนู้นได้หรือเปล่า ลบไม่ได้นะถ้าแต่ถ้าเป็นเกาะอมตะมันจะลบออกเลยนะฮะ คือทีมเขาจะเกาะอมตะจะหายเลยนะ จังหวะนี้ว่าไง ปั๊บปั๊บปั๊บลดเหลือครึ่งนึงเลยตัวสีแดงผมอะ เปลี่ยนมุมกล้องไม่ได้ บวกนี่นะ เดี๋ยวปรับให้มันไม่คูณสองดีกว่าจะได้แบบช้าๆจะได้มองทันนะฮะ ลืมปรับเลยเลย จะได้พากย์มันแบบมันๆให้ทุกคนฟังได้นะฮะ ช่างเย้ายวนเสียจริงตัวละครเรา ไปฮะนี่ผจญภัยที่ลึกลับนะฮะ โอ้ผมลืมทำผจญภัยที่ลึกลับนี่อุตส่าห์ผมมาเล่นครั้งที่สองแล้วเนี่ย อันนี้ก็โพวี่อ๋อผมยังไม่ได้ตัวละครตัวนี้ไงนี่ อโฟลินนะไป อาโฟลินตัวนี้ใช่ปะ โฟลินนี่ไงโฟลินเจอแล้วครับผม จับเลยไม่ต้องทำให้มันเลือดลดทำยากมากทำให้มันเลือดลดเนี่ย เพราะว่ามันถ้าทำปุ๊บก็ตายปั๊บอันนี้ก็ไม่เอา โอเคครับ จับสำเร็จเนี่ยอันนี้คือคุณคุณไม่มีคูณสองนะก็จะช้าหน่อยครับเล่นก็จะจบช้านะ แต่ว่ามันจะเห็นภาพที่แบบสวยงามชักช้านิดนึงนะ แต่เราก็เข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้นมองดูก็ได้ง่ายขึ้นนะแต่ถ้าไม่ชอบก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้ว่าเออพี่ปรับเป็นคูณสองเหมือนเดิมมาดีแล้วจะได้เร็วนะ ใจไปฮะ อันนี้เอาจริงเอาใช้แค่ตัวนี้ก็พอแล้วไปฮะ โปโปโปเห็นไหมมันจะภาพมันจะช้านะ ลองปรับเป็นคูณสองดูนะดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะโยนไวมากนะเด็กเขาอาจจะแบบไม่ชอบอาจจะมองไม่ทันนะฮะ โอเค โอเคครับผม ยังไงต่อ เอาเป็นตัวนี้มันเป็นธาตุน้ำใช่ไหมเราต้องเอาธาตุพืชเข้าสู่ นี่ตัวนี้เลย นี่แน่ เอาจริงมันก็ไม่ตายอยู่ดีนะ ผมคิดว่าถ้ามั่นใจจริงๆอ่ะเอาจริงมันก็ไม่ตายหรอกไอ้ยังไงทำยังไงมันก็ไม่ตายหรอก ไอ้ปูนี่ถือว่าเป็นตัวที่เท่มากเลยนะเอาจริง คือผมชอบตรงที่ว่ามันมันมีปืนไงปืนในพีจีมันอะเนี่ยเนี่ยดูดูเนี่ยพอมันยิ่งไปนานๆมันจะยิ่งมีสองปืนเว้ย โคตรเท่อะ คือผมชอบมาก โอเคครับว่าไงต่อปูก็ต่อยเป็นนะยิงตบเป็นไงโอ้โหยังโหด <laughs> ฟูหาแม่งยังโหดเลย เดี๋ยวผมเอาเป็นตัวนี้มามาขี่แทนแล้วกันนะ โอเคครับผมผมจะไม่ใช้ skill นะพยายามเก็บ สตอง skill ไว้นะสต็อกสต็อกไม่ใช่สตองไอ้ห่ามึง จังหวะนี้ว่าไงขอให้ตายสักตัวเออโอ้ไม่ตาย ตึ๊บตึ๊บโดนยิงคืนครับสามตัวซะด้วยจะยิงเรา ว่าไง ตุ้มอุ้ยตายเลยอู้โคตรแรง อุ้ยเกิน โอ้โหมันยิงแรงเกินอาจารย์ อุ้ยเกินไป เกินไปเปล่า ไม่ไม่ได้แล้วแบบนี้ไม่ได้ผมปล่อยมันไม่ได้แล้วต้องฆ่าทิ้งละ โอ้เกินยิงโคตรแรงอะตอนนี้ภารกิจผมไม่เสร็จแล้วภารกิจหนึ่งนะก็คือไดโนเสาร์ตายเกินสองตัวนะฮะ โอ้แย่ครับแบบนี้ ขนาดยังไม่ถึงบอสนะเนี่ย นี่เห็นไหมถ้าผมกดเล่นอัตโนมัติก็น่าจะตายนะครับก็ไม่น่าจะรอด หรือว่าเป็นผมเป็นเพราะว่าเป็นเพราะผมแบบเก็บไอ้ที่ไม่ไม่ยอมใช้ไงเออก็เลยตายน่าจะใช่นะ ผมไม่ยอมใช้ skill นะถ้าใช้ skill ไปก็ชนะตั้งนานแล้ว โอเค พัวไปครับตายไปสองตัวครับ ยังไงต่อเรามีเกาะอมตะแล้วครับ อ่าจิงโจ้ใช้ท่านี้ครับโยนครับจั่วจั่วจั่วเรียบร้อยครับว่าไง จิงโจ้โยนอีกหน่อยดิ โยนโป๊ะเข้าหัวโอเคว่าไง ตายหรือเปล่า ตายไปฮะ ต่อยครับต่อยโอเค โยนพัวตายเออดีอ่ะ ม้าเนี่ยมันจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าตีไม่สนโลกป่ะตีไม่สนอะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็น skill ของมันนะก็คือจบ turn ปุ๊บมันจะสุ่ม มันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะโยนไอ้แท่นเหล็กเมื่อกี้ใส่นะครับ โอเคเราใช้เป็นจิงโจ้แล้วก็เป็นม้านะฮะ ตัวนี้เป็น ใช้เป็น skill แล้วกันนะ โอเคมาดูกันทีมใครจะได้ก่อนทีมผมได้ก่อนนะซึ่งผมก็เพิ่มพลังโจมตีไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เอาเรื่องเลย ปัวปัวโยนลูกบอลใส่หัวปัวปัวอันนี้เป็นการลบ skill นะฮะ ตอบโต้มาครับตายหรือเปล่า มีโอกาสตายเยอะตายจริงด้วยฮะ เรียบร้อยครับผมนี่แน่ใช้อมตะไปครับ อันนี้ตัวอาแกะนะครับใช้เป็นเพิ่มเลือดนะแล้วก็ลบสถานะผิดปกติทุกอย่างนะฮะ หรือเปล่าทุกอย่างหรือเปล่าไม่ทุกอย่างเนี่ยสถานะที่แบบมัน มันไม่ใช่ของเรานะเป็นอันตรายต่อเรามันก็จะลบทิ้งนะฮะ โอเคครับเสร็จครับแต่ไม่ได้ ไม่ได้อ่าไม่ได้สี่ดาวนะได้สาม โอเคครับผม ผมจัดทีมผิดเองแหละ โอเคแล้วก็ไม่พยายามแบบตัวเองพยายามไม่เปิด skill ไงเออไม่ใช้ skill แต่สองผมเลยตายนะฮะ โอเคนะครับก็เมื่อกี้ก็มี ขัดข้องนิดนึงนะ ก็ผมก็พูดไปถึงไหนแล้วเมื่อกี้พูดไปก็ก็แกล้งผมเนาะผมก็อธิบายว่าหนึ่งอย่างนี้แหละกดรถมันก็ดีอย่างนี้ก็อธิบายไปครับก็คลิปนี้มันก็มันก็มันก็จบแล้วจริงๆนะ ก็ถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม